ครับก็วันนี้ผมจะพามาชมนะครับผลงานนะฮะของ ชาวบ้านนะครับอำเภอ ขออภัย ชาวบ้าน หมู่2นะครับตำบลสนามชัยนะครับวันนี้ ท่านผู้ใหญ่วิเชียรนะครับกับ นำพาลูกบ้านนะครับทำความสะอาดในหมู่บ้านไม่รู้ว่าโครงการอะไรนะครับเดี๋ยวเราไป ชมกันดูอีกทีดีกว่านะฮะว่า เดี๋ยวไปสอบถามท่านผู้ใหญ่ดูก่อนนะครับว่าวันนี้มีโครงการอะไรนะครับที่ได้ นำเอา ประชาชนนะครับชาวบ้านมาช่วยกันทำความสะอาดนะฮะทำผลประโยชน์นะครับให้กับ ทางหมู่บ้านหมู่2นะครับผู้ใหญ่ดีเราก็ลงมาให้การสนับสนุนหน่อยนะฮะวันนี้ลงมาดูผลงานนะครับ อันนี้ก็ลูกชาย ผู้ใหญ่บ้านนะครับก็มีโครงการอะไรครับ มีโครงการอะไรหันหน้าหนีครับ <laughs> นะครับก็ทำความสะอาดถนนไหลทางนะครับเพื่อให้ คนสัญจรนะครับไปผ่านไปมาเนี่ยเดินทางได้สะดวกนั่นเองนะครับ ครับนี่ก็ผู้ช่วย ผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่2นะฮะ วันนี้มีโครงการอะไรครับท่านผู้ช่วยครับ
วันนี้ไม่ใช่วันสำคัญอะไรแล้วค่ะ พอดีผู้ใหญ่เขาเห็นถึงเส้นทางบ้านเราเนาะมันก็รกพอมีเวลาก็เลยรวมคนมาทำกันค่ะ
ครับ โอ
เราไม่ได้รอวันสำคัญค่ะ
้
เอาวันที่ว่างวันที่สะดวก
วันไหนที่
ก็มาช่วยกัน ค่ะแต่ก็คือ ทำในโครงการจิตอาสาไปเลยอะค่ะ
อ๋อ นะครับ ก็เป็นนะฮะนี่คือการทำความสะอาดตอนนี้ก็อยู่ในบ้านโกวิทก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ
ครับผม
นะฮะถ้าเกิดหิวก็มากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
วันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันครับผมร่วมด้วยช่วยกันซอยเราจะได้ดูแล้วเกลี้ยงสะอาด แล้วก็ขับรถไปมาก็สะดวกหลีกกันง่ายอะไรเงี้ย วันนี้ไม่ใช่วันสำคัญ แต่ว่าเป็นวันที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันช่วยกันทำซอยของเราอะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับครับครับ
ครับ
ครับชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือกันเยอะนะฮะมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะครับ นะครับหน้าตาหล่อๆโอ้โหโดนแสงด้วยนะฮะหน้าตาหล่อโอ้โหโดนแสงครับหันมานี้หน่อยได้ ให้ชาวบ้านได้เห็นหน่อยนะครับว่าหน้าตาของผู้ใหญ่ พัฒนานะพัฒนาหน้าตาเป็นยังไงนะฮะที่เห็นใส่แว่นดำอย่างนี้กันแดดนะครับไม่ได้ตาบอดนะฮะ <laughs> ครับเห็นหน้าค่าตากันนะครับนี่ก็คือชาวบ้าน ชุมชนหมู่บ้านกิโลแปดหมู่ที่2นะครับให้มาร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ทำความสะอาดให้กับ ซอยหนองสำโรงนะครับ นะครับก็เป็นโครงการจิตอาสานะครับที่ผู้ใหญ่วิเชียรนาคพินนะครับได้นำพา <coughs> ชาวบ้านนะฮะ ชาวบ้านหมู่2นะครับมาช่วยกันทำความสะอาดถนนนะครับให้ ดูสะอาดเพราะว่าตอนนี้มันหน้าฝนจะหมดอยู่แล้วนะครับก็เหลือเพียง ต้นหญ้านะครับมันมีหญ้าเยอะนะครับท่านก็เลยมอง โครงการจิตอาสานะครับพัฒนาหมู่บ้านพัฒนาชุมชนนะครับทำให้ชุมชนนั้นน่าอยู่ รถเดินทางสัญจรไปมาเนี่ยนะครับจะได้สะดวกสบายขับรถจะได้ไม่ตกทางกันนะครับ นะฮะ เอาไว้คลิปหน้ามีอะไรดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะส่งข่าวนะฮะแจ้งข่าวดีๆอย่างเงี้ยนะครับให้กับท่าน ผู้ชมสามารถได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมนะครับสำหรับช่วงนี้ก็เนาะ